สวัสดีค่ะ เราฮาวากวนจือ เราเป็นทายาทเพียงคนเดียวของตระกูลฮาวาที่ร่ำรวยในย่านนี้ค่ะ ก่อนที่จะไปดูเรื่องราวของเรากันเนาะ มาเดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะไปรู้จักกับสมาชิกครอบครัวตระกูลฮาวากันดีกว่า ไปกันเลย ย้อนกลับมาที่ต้นตระกูลฮาวา นั่นก็คือคุณปู่และคุณย่า ซึ่งทั้งคู่ได้จากเราไปแล้ว แต่ว่าทั้งคู่เป็นที่สุดของปรินิพพานทองคำขาว ดูได้จากหน้าหลุมศพสิทุกคนอารังเวอร์ฉันน่ะไม่เคยคุยกับคุณปู่คุณย่าหรอก แต่เคยเจอวิญญาณคุณปู่ที่ชอบมาโวยวายว่าหาเตียงนางไม่เจอ ไม่รู้ว่าหาไปทำไม ส่วนคุณย่าก็ชอบหลอกจ๊ะเอ๋คนในบ้านอยู่ตลอดเวลา ต่อมาในรุ่นของคุณพ่อและคุณอา คุณอาเป็นน้องชายของคุณพ่อ ต่อมาคุณอาได้แต่งงานกับคุณน้า ตอนนั้นน่ะคุณอาตกหลุมรักคุณน้าตั้งแต่แรกเห็นเลยทุกคน แต่คุณน้ายังเป็นวัยรุ่นอยู่เลย คุณอานี่ชอบเด็กนะเนี่ย ซึ่งทั้งคู่มีลูกเป็นน้องดาร์กช็อก ถึงผมจะหน้าดุแต่ผมใจดีนะครับ คุณอาเป็นเจ้าของธุรกิจขายดอกไม้ระดับ5ดาว ฉันน่ะมักจะไปช่วยคุณอาขายของอยู่เสมอๆเลย ฉะนั้นคุณอาต้องให้ฉันเป็นทายาทเจ้าของธุรกิจเท่านั้นแหละ ต่อไปเป็นคุณพ่อ คุณแม่ แล้วก็เราเอง คุณอาบอกว่าป้าป่าเป็นคาสโนวาตัวพ่อสาวกรีดตึม แต่อยู่มาวันหนึงอ่ะ พอป้าป่ามีเราอ่ะ ป้าป่าก็หยุดเจ้าชู้แล้วก็รักครอบครัวแบบฝุดๆเลย ส่วนตัวเรานั้นวันนี้เป็นงานเลี้ยงวันเกิด เข้าสู่วัยรุ่นของเราเองทุกคน ความฝันของเรานั้นก็คือ การที่เราได้เจอกับท่านกริม และสามารถชุบชีวิตคนที่เรารักให้อยู่กับฉันตลอดไป นอกจากนี้นะ เรามีความฝันว่าเราอยากทำอาชีพผู้เหนือธรรมชาติน่ะ มาดูกันว่าฉันจะทำตามความฝันสำเร็จหรือไม่ ไปกันเลยค่ะ Welcome to NattyChannell นะคะทุกคน ทุกคนได้รู้จักกับตระกูลฮาวากันไปแล้วเนาะนายจะนาเป็นผู้เล่นเรามาทำให้น้องกวนจือสมความปรารถนากันเถอะทุกคนไปเริ่มกันเลยเนาะ น้องเข้าสู่วัยรุ่นและเราก็พาน้องมาเรียนมหาลัยกัน ซึ่งมหาลัยที่เราเลือกเนาะชื่อว่า Academy เลอตูทุกคน เราเลือกหอไหนดีอะหอนี้ไหมห้องเยอะไงเราก็จะได้มีเพื่อนเยอะด้วยเนาะอันเนี้ยแหละ อุ้ยฉากเปิดตอนมาส่งเข้ามหาลัยมันน่ารักอะเราชอบฉากนี้มากเลยนะ ทุกคนจำได้ไหมว่าคนนี้คือใคร ได้ดูตอนแนะนำตัวต้นคลิปไปหรือเปล่าที่แนะนำตระกูลฮาวาเนาะนี่คือคุณพ่อของน้องเองทุกคน แล้วก็น้องเนาะก็จะมีคุณพ่อคุณแม่ใช่ป่ะคุณพ่อผมสีนี้ คุณแม่ผมสีทองนะทุกคนแต่น้องออกมาผมสีส้ม เอ๊ยยังไงนะ <laughs> คุณพ่อไม่ต้องร้องนะคะ เดี๋ยวหนูจะดูแลน้องกวนจื่อเป็นอย่างดีเลย ไปดูหอพักกันก่อนดีกว่าทุกคนในชั้นล่างก็จะเป็นโซน activity ต่างๆเนาะ และส่วนชั้น2ล่ะ ชั้น2ก็คือหอห้องพักกันอยู่เนาะ แต่ว่าเราจะเลือกห้องนี้เพราะน้องอะชอบสีชมพู มันคือเตียงสีชมพูเนาะ โอเค ไป ให้น้องไปจองห้องนี้กันก่อนดีกว่า โอเค จองห้องเสร็จแล้วเนาะ ใน The Sims 2 มันก็จะมีให้ลงวิชาเอกด้วย เราไปลงวิชาเอกกัน น้องอะมีปรินิธานอยากจะทำอะไรนะ อาชีพผู้เหนือธรรมชาติ เราก็ต้องลงเรียนเกี่ยวกับผู้เหนือธรรมชาติเนาะ อันเนี้ยแหละ ฟิสิกส์ซะด้วย ทุกคนเก่งฟิสิกส์ไหมคะ <laughs> ตอนที่เรียนอยู่ เรานั้นมีใจเลยค่ะ โอ้ น้องแบบว่าเพิ่งลงวิชาเรียนก็อยากจะอ่านหนังสือแล้วทุกคนไป ให้น้องไปอ่านหนังสือกันดีกว่า ระหว่างที่น้องอ่านอยู่เนาะ เรามาดูกันดีกว่าว่า วิชาเอกฟิสิกส์เนี่ย น้องอ่ะจะต้องมีทักษะอะไรเพิ่มอีกหรือเปล่า น้องเรียนตอน 9โมงถึง 11โมง ทักษะที่เพิ่มก็คือทำอาหารกลไกเนาะ โอเค แปลว่าวันเนี้ยก็ยังไม่มีเรียนเนาะ เราพาน้องอ่ะไปซื้อชุดกันไหมทุกคน เรารู้สึกขัดใจกับชุดที่น้องใส่อยู่มาก ไปร้านเสื้อผ้าของมหาลัยเราเนาะ โอเค อันเนี้ยแหละไปกันเลย ถึงร้านเสื้อผ้ากันแล้วทุกคน เราว่าจะมาเลือกให้กับน้องทุกแบบเลยเนาะ เนื่องจากว่าเราไม่ได้เลือกเลยทุกคนที่น้องใส่อยู่ตอนเนี้ย เป็น The Sim อะเลือกให้เนาะ โอเค อันแรกเนาะ คือชุดลำลอง เราเลือกเป็นสีชมพูชุดนี้นะ น่ารัก เป็นกระโปรงด้วย น้องน่าจะน่ารักน่าดูแล้วก็อันนี้เป็นชุดนอน ชุดชั้นใน และสุดท้ายคือชุดออกกำลังกายค่ะ โอ้ เลือกเสื้อผ้าจนดึกเลยทุกคน ให้น้องกลับบ้านไปพักผ่อนนะ เต็มตัวไปเรียนวันพรุ่งนี้กัน เช้าวันต่อมา โอ้โห ตื่นมาน้องก็อ่านหนังสือเลย ขยันไปนะ โอ้ ได้เวลาเข้าเรียนแล้วค่ะ โอเค ให้น้องไปเข้าเรียนก่อนเนาะ เราคิดว่าถ้าน้องกลับมาแล้วเราไปห้องสมุดกันไหม ไปให้น้องแบบทำรายงานประจำเทอมที่ห้องสมุดกันดีกว่าเนาะ เลิกเรียนแล้วทุกคน ตอนนี้อ่ะเราอยู่ที่ห้องสมุดนะคะ ว้าว ห้องสมุดน่ารักเนาะ ซิมมันทำมาแบบสวยอ่ะ โอเค แปลว่าเราต้องนั่งทำอยู่ข้างล่างแหละทุกคน เพราะว่าคอมอยู่ข้างล่างเนาะ อุ๊ย เพื่อนเมทเรานี่ทักทายหน่อยสิ เอ๊ะ นางชื่ออะไรนะ อเลจันโดสปีซิส โอ้โห เรียกยากมาก คือถ้าเรียกต้องเรียกว่าอะไร อเลจันโด อเลจันโด อย่างเงี้ยเหรอ ไงเรจันโดสบายดีหรือเปล่าเรียนเป็นยังไงบ้างหรอ เอ้า พูดไม่ดีใส่อีก โกรธที่พูดชื่อใช่ปะล่ะ เฮ้อ ไม่คุยด้วยเราไปทำรายงานประจำเทอมกันเถอะ โอ้การทำรายงานประจำเทอมอะทุกคน มันใช้เวลานานมากกว่าซิมอาจจะทำเสร็จ แต่เราคิดว่ามาทำที่ห้องสมุดอะมันอาจจะเพิ่มค่าทำให้ทำเสร็จเร็ว แต่ความจริงอาจจะไม่ได้เพิ่มหรอกทุกคน <laughs> คิดไปเอง โอเคเดี๋ยวเราตัด part ไปที่น้องเสร็จเลยดีกว่าเนาะ โอเค น้องใกล้เสร็จแล้วทุกคน เย้ เสร็จแล้วในที่สุด ดูดิทุกคนมืดค่ำหมดแล้วเนี่ย ไปให้น้องกลับบ้านไปพักผ่อนกันเนาะกลับมาดันมีคนมานอนที่เตียงอีกทุกคน <laughs> ความลืมล็อกห้องอะเนาะ นางเป็นใครเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวหาห้องนางแป๊บนะทุกคน เดี๋ยวเราให้น้องไปนอนห้องนางละกัน ห้องไหนนี้ ห้องนี้แน่เลย โอเคไป น้องเดินจ้า move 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 เราไปนอนกันดีกว่า เอ้าดันมีคนอยู่ในห้องนางอีก อ๋อ นางก็เลยมานอนห้องเราอะนะ เพราะว่ามีคนไปนอนห้องนางก่อน <laughs> โอเค โอเค เดี๋ยวเราให้น้องพักผ่อนก่อนเนาะ โอเค เช้าวันต่อมาเราอยากไปดูที่นี่ทุกคน อัศจรรย์ไปดูกัน ว้าว อลังมาก โห ตอนแรกก็สงสัยว่าคำว่าอัศจรรย์น่ะ มันจะเป็นหน้าตายังไงในซิม ว้าว อลังดีนะ แล้วก็น้องอะตอนอยู่บ้านน้องก็ชอบเล่นดนตรี มาเดี๋ยวเราให้น้องมาเล่นกลองกันดีกว่าทุกคน มาดูซิว่าฝีมือน้องจะตกไปหรือเปล่า และก็จะได้ตังค์มาเท่าไหร่นะ นี่ ตอนนี้อะนะมีคนมาดูน้องแล้วทุกคน เลิศและเลิศนะ นี่มีคนอินในการเต้นด้วยทุกคน และตอนนี้ก็ครบวงแล้วจ้า โหก็ยังคงเลิศเสมอเลยดูสิจะได้ตังค์มาเยอะขนาดไหนนะ <laughs> โอ้ยหยิบตังค์ไม่ได้ โอ้ ได้ตังค์มา500ไหนมาลองทักทายสมาชิกในวงสิ ไอ้ทักทายที่โคตรเก๋ อุ้ยน่ารักนะเนี่ยคนเนี้ย เป็นไงบ้างคะร่วมวงกับฉัน กินไอศครีมกันไหม ไปสิ ไปกินไอศครีมกัน ใช่ปะวะ <laughs> นี่เต้นทีมเชียร์หน่อย อ้าวดอมดอมเกอร์บิดเกอร์บิด เออ ติงตองไปด้วยกันได้นะ น่ารักดีนะ เป็นเพื่อนที่ดี อุ๊ย น้องมีสอบไปภาคแล้ว ไปเมาน้องไปก่อน เดี๋ยวค่อยเมา เดี๋ยวไม่ทัน ไปเร็ว สอบเสร็จแล้ว ได้เกียรตินิยมด้วยจ้า ตอนนี้เราอยู่หอพักและเรามาเปลี่ยนทรงผมให้น้องกันดีกว่าทุกคน ทรงนี้เราว่าไม่ค่อยสวยอะเนาะ โอเค เราเปลี่ยนเป็นทรงนี้นะคะ ให้น้องเนาะ น่ารัก ไหนมาอ่านหนังสือขึ้นเทอมใหม่กันหน่อยสิ เทอมใหม่เรายังไม่ได้ทำอะไรเลยที่จะเพิ่มเกรดเลยอะเนาะ โอเค เอ๊ะ มีคนมาหาด้วยทุกคน เขาเป็นใครนะ เนี่ยไปดูซิ ศาสตราจารย์ชนะชัย ใครอะ ศาสตราจารย์เราเหรอ เราต้องรับไหมอะ ยังไม่อยากคุยกับใครอะ ไหนเราไปดูดีกว่าว่าเทอมนี้น้องเรียนกี่โมง บ่ายโมงถึงบ่ายสาม โอ้ ทักษะก็มีครบถ้วนแล้ว เทอมนี้นี่มันเลิศจริงๆ งั้นเราไปแค่ทำรายงานประจำเทอมก็พอเนาะ ก็น่าจะได้เกียรตินิยมแหละเทอมเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวไม่เคยบอกให้ซื้อปลาเลยอะ ซื้อแล้วก็ให้อาหารปลาไปแล้วก็ดูแลน้องด้วยนะคะ โอเค เราไปทำรายงานประจำเทอมได้จ้า เจ้าเก่าเวลาใหม่นั่นเองทุกคน ก็คือก็จะนานเหมือนเดิม เราก็จะเร่ง speed ไปตอนที่น้องใกล้ทำเสร็จเลย และตอนนี้น้องก็ใกล้ทำเสร็จแล้ว เพราะเราเร่งมาแล้ว <laughs> โอเค ไปนอนกัน พอขึ้นมานอนก็มีคนมานอนห้องน้องอีกแล้วทุกคน <laughs> ก็ต้องให้น้องไปนอนห้องคนอื่นอีก ลืมล็อกห้องให้น้องอ่ะ sorry นะ เดี๋ยวจะล็อกห้องให้น้องแล้วทุกคน ตื่นเช้ามาก็ดูแลตู้ปลาที่ตัวเองซื้อมานะคะทุกคน อุ๊ย เราเห็นปรินิธานน้อง น้องอยากไปออกเดททุกคนโอเค เราไปพื้นที่ส่วนกลางกันเพื่อไปหาผู้ชายไหมน้องออกเดทกันเถอะไป ที่ไหนดี ที่มหาลัยเราต้องไปที่ไหนดีทุกคนที่จะมีคนพลุกพล่านเยอะๆ และเราก็จะได้เลือกคนที่ใช่ให้กับน้องที่นี่ละกันเนาะทุกคนไปไอ้ย่าเราเลือกที่ที่ใช่เลยทุกคนที่เนี่ยแหละเรากาลามาใช่ไหมเขาบอกมันเป็นสถานที่พักผ่อนแปลว่าก็ต้องมีนักศึกษามารวมตัวกันพักผ่อนที่นี่เยอะแน่แน่อุ้ยยังไม่ทันไรเลยอ่ะก็มีผู้ชายมาทักน้องแล้วทุกคนไหน ดูสิจะคุยอะไรกับเขาดีทุกคนเราจะคุยอะไรกันดีผู้ชายอ่ะชอบผู้หญิงตลกเราอ่ะก็เล่าเรื่องตลกไปเลยทุกคนเราว่าอะไรมีนักอวกาศคนหนึ่งนะคะกำลังจะแบบบินขึ้นไปเนี่ยบนท้องฟ้าเลยค่ะทุกคน แล้วจากนั้นเนาะพอบินขึ้นไปอ่ะก็ไปเจอนักอวกาศที่คนทุกคน ทำไมถึงไปเจอได้กันนะเพื่อจะขำไหมขำด้วยนะทุกคน แต่งเรื่องอะไรก็ไม่รู้ทุกคน อุ้ยผู้ชายหนีเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาเล่นโต๊ะพูผู้คนดีกว่าดูซิจะมีใครที่น่าสนใจอีกไหมในระหว่างที่เล่นโต๊ะพูเนาะเฮ้ย นั่นคุณตามมาดุเราทุกคนทำไมอ่ะนั่นอ๋อมาดุให้เราออกกำลังกายเหรอ นั่นแล้วก็มีเรียนอีกโอ้ยขัดขวางการออกเดทมากไปไปไปน้องเราต้องไปเรียนก่อนไปเร็วเลิกเรียนแล้วค่ะทุกคนเนี่ยแหละเราจะให้น้องอ่ะมาแสดงดนตรีดีกว่าเป็นด้านที่น้องอ่ะถนัดใช่ไหมเราจะแสดงด้านที่เราดีที่สุดให้กับ คนที่จะเข้ามาเป็นคู่เดทของเราเนาะเลือกเลยจากคนแรก ก็ใช้ได้นะดูแบบ ทางการดีอุ๊ยหรือว่าจะเอาเชียร์ลีดเดอร์เย่เอ คนนี้ก็ ดีนะ อุ๊ยน้องอยากเล่นกลองนั้นเราเปลี่ยนมาเล่นกลองแทนละกันทุกคนเพราะว่าน้องอาจจะคิดว่าน้องอะถนัดกลองมากกว่าอันเมื่อกี้เนาะไหนดูซิจะมีใครเข้ามาหาน้องไหม ดูสิฝีมือในการเล่นกลองโอ้โหจุ๊บจับจุ๊บจับโอ้โหอย่างมันน่ะต้องมีเอ้ยมีเขามาคนหนึ่งแล้วอุ๊ยหรือจะคนนี้ดีทุกคนทรงผมสีผมมันโดนใจจริงๆมันฟ้าแบบโดนใจจริงๆคนเนี้ยแหละโอเคเราล็อกมงให้น้องแล้วทุกคน บุกเลยค่ะ เข้าไปคุยค่ะน้อง เราอะไม่ต้องกลัวเราเข้าไปคุยเลยแล้วก็ถามไปเลยว่าคุณชอบฉันไหมคะชอบไหมชอบไหมชอบไหมคะอุ๊ยเขาบอกเขาชอบที่เราเก่งศิลปะดนตรีอุ๊ยไอ้ใส่ไฟดึงดูดขึ้นมาเลยทุกคนหนึ่งอันอ่ะเอาเลยทุกคนถามไปเลยว่าเดทกับฉันไหมคะ เราคุยกันถูกคอขนาดนี้เดทกันนะคะ เฮ้ยเฮ้ยทำแบบนี้ได้ไงมันปฏิเสธน้องอะเฮ้ยหยุดเลยเลวร้ายมากน้องออกจะน่ารักขนาดนี้แกทำให้น้องอกหักอย่างนี้ได้ไงอะ ไม่เป็นไรนะน้องมากินเหล้าสักแก้วปลอบใจ ดวงน้อยๆครั้งแรกน้องครั้งแรกก็เป็นแบบนี้แหละไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวพี่ร้องเพลงปลอบใจเองฟ้า ถ้าไม่ส่งมา ให้เธอมีใจ ส่งมา โอเคกลับบ้านเนาะค่ะกลับบ้านไปพักใจน้องนอนพักใจแล้วค่ะทุกคนไปลุกลุกลุกต้อง move on อย่างรวดเร็วแล้วอย่าเศร้านานมาลุกมาแต่งตัวสวยๆแล้วไปสถานที่ใหม่กันเถอะไปที่ไหนกันดีทุกคนครั้งนี้ ไปที่ที่น้องชอบที่มันแสดงดนตรีดีไหมทุกคนหอดนตรีคิงโอ้โหไม่มีผู้คนเลยทุกคนสงสัยจะดึกเกินไปนะท่าทาง โอเคเดี๋ยวให้น้องไปเล่นหมากรุกละกันเห็นน้องอยากเล่นเนาะเดี๋ยวดูซิเหมือนจะมีแค่คนนี้คนเดียวนะที่อยู่ เขาชื่ออะไรอ้าวอเลจันโดเจ้าเดิมคนเก่านั่นเองอะเดี๋ยวลองให้น้องไปคุยก่อนละกันคุยอะไรดีอะเราเป็นสาวตลกก่อนละกันอะเนี่ยวันนี้มีฝนตกใช่ไหมอะเดจันโรฉันอะถือธงอยู่แล้วก็โบกไปโบกมาแล้วอีกข้างก็ถือลูกบอลน่ะ ตลกปะเธอ ฉันแต่งอะไรเนี่ยเขาขำด้วยนะนั้นถามไปเลย คุณชอบฉันไหมคะ คุณอเดจันโรชอบไหมคะ เฮ้ยเขาชอบน้องด้วยดูดิมีหัวใจขึ้นเลยนั้นเอาเลยทุกคน ถามเลยว่าชวนมาเดทกับฉันไหมคะไหนๆอะคุณอเดจันโรก็ชอบน้องขนาดนี้แล้วว่า คุณอเดจันโรตกลง น้องสมหวังแล้วไหนดูซิว่าเขาอยากทำอะไรบ้างอยากเต้นอยากพูดคุยแล้วอยากตีหมอนโอเคได้จัดไปจัดไปแต่ว่าการตีหมอนนี่มันหวานกันยังไงหรอทุกคนดูทุบหัวเอาทุบหัว <laughs> ต่อไปเป็นแล้วเต้นอ่ะไปจัดจังหวะช้าไปเลยจ้ามีดนตรีให้ด้วยเห็นไหมครบวงดีลาดไปเลยจ้าขวาซ้ายขวาซ้ายเอาไปเหยียบตีนเขาอีกขอโทษนะพอดีว่าแบบมือครั้งแรกอะค่ะเดจันโด ต่อไปเป็นแลจูบจีบอันจีบก่อนละกันเนาะ จีบหน่อยนะคะนาเดจันโดจีบค่ะต่อไปก็จูบแรกของน้องจังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้เสี้ยววินาทีที่ได้พบเธอจังหวะเธอยิ้มจังหวะเธอเขินมันดูเหมือนโลกหมุนช้าลงกว่าเดิม แล้วเนี่ยจบแล้วยังไม่ทันเด่นในฝันเลยอะทุกคนรีบจังอะเดจันโลมีเรียนเหรอ ไปให้น้องกลับไปพักผ่อนดีกว่าน้องกำลัง in love เลยไหนเราให้อาหารปลาซะหน่อยสิอุ้ยผู้ชายนั่งอยู่ตรงนั้นนะน้องยังอยากคุยกับผู้ชายอยู่เลยอะไหนเราคุยกับผู้ชายหน่อยสิคุยอะไรดีทุกคน อันนี้ละกันเนาะโอเคเดินไปหาเลยจ้าอุ้ยดูดีน้องรักคนนี้มากเลยอะดูดีหัวใจขึ้นอีกแล้วคุณอเดจันโดคะเอ้า หายไปไหนอะเดี๋ยว เลือกใหม่ก็ได้คุณไอเดจันโลอย่าเพิ่งไปสิ มาคุยกับน้องก่อนไปไหนอ่ะเอ้านางไปไหนอีกอะเอ้าหายอีกแล้วทำไมผู้ชายไม่คุยด้วย อุ๊ยน้องมีสอบปลายภาคแล้วทุกคนให้น้องไปสอบกันก่อนเนาะเย้น้องจบปีหนึ่งแล้วค่ะทุกคนได้เกียรตินิยมด้วยเก่งมากเลยมาดูกันสิว่าปีสองนั้นน้องต้องทำอะไรเพิ่มว่ามีกลไกแล้วก็เรียนดึกแฮะเทอมเนี้ย ไอ้น้องอยากทำกันบ้านนั้นให้น้องไปทำกันบ้านกันก่อนเนาะระหว่างที่ทำอ่ะทุกคนมาคุยเรื่องอเดจันโลกันเดจันโลอ่ะมันไม่ยอมคุยกับน้องเลยตั้งแต่เดทมา2-3ครั้งและเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าอ่ะเราจะให้ลองไปทักอีกทีหนึ่งเนาะดูว่านางอ่ะเป็นยังไงแล้วก็จะได้รู้ว่าจะให้น้อง move on หรือว่ายังไงดีเนาะทุกคนนางดูแบบไม่ค่อยสนใจน้องอ่ะเราไม่ค่อยชอบเลยเช้าแล้วนี่นางอยู่นี่เดี๋ยวให้น้องลงมาทักหน่อยสินางจะหนีอีกไหมเนี่ยเนี่ยนางหนีไปอีกแล้วทุกคนเราเร่งเร็วแป๊บเดียวเองนางหนีอีกแล้วสงสัยจะต้องให้น้อง move on แล้วแหละนางดูไม่สนใจน้องจริงๆทุกคนไม่ชอบผู้ชายแบบนี้เลยอะไม่อยากให้น้องมีความสุขมากกว่าฟ้องแม่เลยน้องฟ้องแม่เลยแม่โทรมาวินี่ทุกคนมีนี้เด้งมาคืออะไรอะคุณได้ก้าวสู่เส้นทางแห่งความเป็นที่สุดและความปรารถนาของคุณก็ได้รับคำตอบจากอำนาจโบราณนี้จงเลือกขออย่างชาญฉลาดนะคืออะไรอ่ะคืออกหักจากผู้ชายอกหักซ้ำๆก็เจ็บซ้ำซ้อนก็คือได้อุ๊ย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 ได้ตะเกียงจีนี่เลยเหรอแปลว่าเราต้องอกหักสินะถึงจะได้ตะเกียงจีนี่เนี่ย ต้องทำยังไงอ่ะเนี่ยให้น้องมาดูสิไหนลองถูตะเกียงดูสิอุ๊ยจีนี่ออกมาแล้วทุกคนเน่นจีนี่เองครับผม ไหน เขาบอกว่าให้ขอพรได้3ข้อไหนมีพรอะไรบ้าง เออ งั้นอันแรกเราเลือกอะไรดีทุกคน จากที่ดูแล้วเราเลือกความงามก่อนไหมเพราะว่าเราต้องทำให้อเดจันโลที่มันไม่สนใจน้องอ่ะให้เห็นว่าน้องอะสวยแค่ไหนใครดูนะเราโกรธแทนน้องอะทุกคนเราให้น้องเดินไปทักก่อนอ่ะนางก็ไม่คุยมันหายไปตลอดเลยไม่รู้ทำไมอ่ะแต่ข้อที่2เนาะเราเอาอะไรดีทุกคนเอาเป็นใจสงบไหม แต่เราก็ไม่แน่ใจนะว่าใจสงบมันคืออะไรคือทำให้น้องอะใจเย็นขึ้นอย่างเงี้ยหรอไม่โกรธใครอย่างเงี้ยหรอใช่หรอทุกคนซิมมันจะไม่โกรธจริงๆหรอ <laughs> ไม่รู้เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันเนาะไปข้อต่อไปข้อสุดท้ายเราว่าเอาอำนาจโกงความตายดีกว่าทุกคนเพราะว่าในเรื่องเราอย่าลืมสิคะว่าเรื่องหลักของเราคืออะไร น้องอยากเป็นผู้เหนือธรรมชาติไงทุกคน เผื่อว่าการที่น้องอ่ะมีอำนาจโกงความตายอาจจะได้เจอท่านกรีมหรือได้เจออื่นๆเนาะขนาดอกหักยังได้เจอจีนี่เลยโอเคเราขอครบทั้ง3ข้อแล้ว เดี๋ยวเราขอไปดูนะว่าทั้ง3ข้อมันเป็นยังไงบ้างไปทุกคนเราดูมาแล้วอันแรกใช่ป่ะที่เป็นใจสงบสุขอะทุกคนดูที่ปฏิฐานของน้อง มันจะเป็นสีขาวตลอดไปเลยทุกคนโอ้โหเลิศมากไม่ต้องกลัวเลยว่าปฏิฐานของน้องอะจะตกมาสีแดงอีกต่อไป และต่อไปเนาะเรื่องความงามโหน้องก็คือมีเสน่ห์มากทุกคนดูดิไม่ทันไรก็มีผู้ชายล้อมรอบไปหมดเลยทุกคนแบบเมื่อก่อนอะไม่ใช่แบบนี้นะเมื่อก่อนอะมีแค่คนเดียวแม่ไอเดจันโลมันยังไม่มาหาเลยดูทุกคนเดจันโลมาหาเลยเฮ้อเฮ้อมาหาเราไงอะคนเก่าอะยังไงก็มีแค่คนใหม่ค่ะขอโทษทีนะคะเดจันโลโอเคค่ะ เราก็หยุดกันไว้ตรงนี้ก่อนเนาะ มาร่วมลุ้น EP ถัดไปกันค่ะ ว่าน้องจะได้เจอรักแท้หรือเปล่า และความฝันของน้องจะสำเร็จหรือไม่ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์แล้วมาพูดคุยกันได้ทางคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณนะคะที่มารับชมคลิปของเรา บ๊ายบาย